อันนี้ก็จะเป็นสวนลอยฟ้าของ ตึกสยามสเคปนะครับ ขึ้นมาโอ้มองเห็น ทุกมุมทุกจุดเลยของกรุงเทพนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ฝั่งไทยฝั่งลาวครับผม ตอนนี้ผมก็เดินอยู่ที่ หน้าสยามสแควร์ วันนี้ เดี๋ยวจะขึ้นไปดู ตรงตึกสเคปครับ อยากไปดูบรรยากาศ ด้านบนเนาะ แล้วก็ ดูฝั่งทางนี้ครับสวยงามมากเลย โอ้โห อันนี้เป็นบรรยากาศยามกลางวันเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ตึก สยามสเคปเนาะ ไปพาเพื่อนๆไปชม วิว ที่สวยงาม ยังไม่เคยขึ้นไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ ก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกัน มาครั้งที่แล้วขึ้นไปไม่ได้นะครับ ขึ้นไปตอนกลางคืนเนาะ ประมาณ 2 ทุ่มแล้วมาตอนนั้นนะ ก็ เผอิญว่าเขาไม่ให้ขึ้นไปนะครับ ปิด วันนี้มาช่วงกลางวันน่าจะได้นะครับ มีแต่ละที่ สวยงามเลยครับเมืองไทย ยอด โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ไปเจอกันด้านบนเนาะ คลิปนี้ก็ขอตัด ภาพไป เจอกันด้านบนแล้วกันเนาะ โอ้นี่ครับทุกคนขึ้นมาแล้ว ด้านบนนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น จุดชมวิว ของตึกสเคปนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาถ่าย บน สวนลอยฟ้าของตึกสยามสเคปนะครับ นี่ สวยงามมาก สุดยอด มาดูทางนี้ มีอะไรบ้าง โอ้โหทุกคน มองเห็น ทุกมุมเลยนะเนี่ย มองเห็นทุกมุมของ กรุงเทพเลย <laughs> ว้าว สวยสวยทุกคน โน้นก็จะเป็นรถไฟฟ้าเนาะ ทางรถไฟฟ้าเพื่อนๆ โอ้ สุดยอด สวยงามมาก ดูภาพบรรยากาศด้านบนเนาะ สวยงาม ขึ้นมาครั้งแรกนะเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้เลย ว่าจะทางไหนเป็นทางไหน อันนี้เป็นน่าจะเป็น ตึก MBK เนาะตึก MBK ฝั่งนี้ โอ้ นี่ครับทุกคน ว้าว สวยงาม อันนู้นก็จะเป็น โอ้มองเห็นอันนั้นด้วย ตึกไอ King Power มหานครนะครับ นู่นน่ะ ว้าว สุดยอด มุมสูง โอ้โห สวยครับทุกคน เมืองไทย ตึกเป็นสอนอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ คักคักคัก นี่ครับทุกคน ก็จะมีผู้คนมานั่งชมนั่งเล่นเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งแล้วก็มี ต้นไม้ ลมเย็นดี วันนี้ลมแรงๆครับทุกคน โอ้ บรรยากาศด้านบน ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงาม สุดยอด ว้าว อันนั้นก็ตึก King Power นะฮะมหานคร สุดยอด บรรยากาศด้านบนเนาะ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆแนะนำขึ้นมานะ ให้ขึ้นมาว่า เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ สวยงาม ก็ได้ขึ้นมาแล้ว ก็สุดยอดมากเลยครับผม ชอบชอบ โอ้ มาดูข้างล่างเนาะ เห็นหมดทุกจุดทุกมุมเลยนะ ตรงนู้นเป็น ตึกอะไรนะ <laughs> เนี่ยครับ บรรยากาศดีๆลมแรงดีนะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ